ไปเดินทางอีกแล้ว ไปวารินนะคะ ไปวารินก่อนพี่น้อง มื้อนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ วันที่ยี่สิบสองเพิ่นว่าฝนสิตกหนักเด้ก็เลยสิไป เกลือข้าวน้องหมาก่อน ถ้าฝนตก น้ำท่วมมันจะไปยากเด้พี่น้อง ไปยากมายาก แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิตก แต่ว่าก็ บ่ทันมั่นใจ เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวน้องหนูดีทำอะไรลูก ไปกับลูกสาวคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปกับลูกสาวคือเก่า อืม แต่ว่าก็มืดครึ้มอยู่เด้ล่ะ มืดครึ้มเป็นตาตกอยู่ อ่า พันฟ้ามัวฟ้าหม่น เดือนตกลงมา อ่ะน้องหนูดีร้องเพลงหน่อย น้องหนูดีร้องเพลงหน่อยค่ะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหง แต่ทรงตูเปียกทรงเปียกเสื้อเปียก เสื้อก็เปียก ถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้เป็นเส้นขนส่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตรงไปเนี่ยก็จะไปอำเภอตะการ แต่เราไม่ตรงนะคะ เราจะเลี้ยวขวาเข้าอำเภอเมืองอุบล การเดินทางก็ราบรื่น รถบ่ติดหรอกค่ะ เพราะว่า จะสิบโมงล่ะ ถ้าช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงนะรถติดนะคะ จังหวัดอุบล ช่วงนี้ไปได้สบายอยู่ สบายเลย